นุ่นวรนุช แปลงโฉมตัดผมหน้าม้า แฟนๆ ยังแซวเหมือนนางเอกเกาหลี ยกให้เป็นหนึ่งนางเอกในดวงใจของคนไทยตลอดระยะเวลาที่อยู่ในวงการ หรือจะเรียกว่าตลอดกาลเลยก็ได้สำหรับนุ่นวรนุช ณ ตอนนี้ก็ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระเต็มแล้ว นานๆทีจะได้เห็นละครที่เธอเล่นเป็นตัวเอกหรือนางเอกที่นึง แต่ต้องบอกเลยล่ะค่ะว่างานนี้ถึงละครจะมีน้อยแต่งานอีเวนต์ก็มีเข้ามาตลอดแทบจะทุกวัน ล่าสุดสาวนุ่นได้แปลงโฉมลงทุนตัดผมสั้น ซึ่งงานนี้แฟนๆ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเหมือนสาวเกาหลีเลยล่ะค่ะ